คนที่เป็นฟรีแลนซ์คนที่เป็นอิสระเป็น organize นะครับหรือพ่อค้าแม่ขายเราจะบอกว่าช่วงปลายเดือนน่ะคุณจะขายดิบขายดีเป็นพิเศษ
อืม อือฮึ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงราศีมีนเดือนตุลา
ลาจากสิ่งเดิมๆก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
ลาจากสิ่งเดิมๆ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทาง LINE ได้เลยค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงจังหวะนี้นะคะ ใครที่หางานอยากได้งานนะคะ มีโอกาสนะคะ ได้เริ่มงานนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เขาเรียกว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาใหม่ที่อยากได้งานนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถด้านไหน สามารถไปสมัครงานได้ มีโอกาสได้งาน ได้หน้าที่การงานที่ดีด้วย แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยต้อง ความรู้ความสามารถหรือวุฒิของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรืออีกในนึงนะคะ ใครที่ทำงานประจำนะคะ หรือมีงานประจำอยู่แล้ว อันนี้บอกเลยงานท่วมหัวนะคะ หาเรื่องทำอ่ะ เหมือนคุณขยันน่ะนะ หาเรื่องทำเอง หานู่นนี่นั่นเอง หรือ เจ้านายเห็นอกเห็นใจนะ โยนโปรเจกต์งานใหม่ๆ งานอะไรที่มันบิ๊กบิ๊กมาให้ เพราะฉะนั้นนะ บอกเลยลัคนาราศีมีน ไม่ว่าคนที่อยากได้งาน คนทำงานประจำ หรือคนที่มีงานเป็นเจ้าของธุรกิจ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมาก อีกนิดนึงนะคะ ช่วงจังหวะนี้สมมุติถ้าใครอยากเป็นนักธุรกิจเนาะ อยากขยับขยายนะคะ อยากกระจายงานออกไป ถือว่าเป็นช่วงที่ลุยโปรเจกต์ใหญ่ได้ มี partner หุ้นส่วนใหญ่ได้นะคะ มันก็ต้องต่อมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าคุณมี partner หุ้นส่วนไปขยับขยายงานได้ อะไรที่มันเกิดการขยับขยาย ชาวลัคนาราศีมีนสามารถทำได้เลยในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็ถือว่าดีด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะหรือโอกาสที่ดีของคุณมากๆในการริเริ่ม แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเอกสารสัญญานะคะ ในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างคุณก็จะต้องระมัดระวังมีสติรอบคอบเป็นที่ตั้ง แล้วคุณจะเฮงปังมากในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ชาวราศีมีนที่เป็น นักศึกษาจบใหม่เด็กจบใหม่แล้วต้องการงาน
อืม ค่ะ
เชื่อไหมว่ามีโอกาสได้งานกว่าชาวราศีมีนที่มีประสบการณ์
อืมถูก
กลายเป็นว่าคนที่จบใหม่ๆเนี่ยจะแบบเหมือนได้รับความท้าทายใหม่ๆแล้วกล้าที่จะทำกล้าที่จะรับปากกล้าที่จะสู้เพราะฉะนั้นคนที่ยังว่างงานกรณีเด็กจบใหม่
อือฮึ ค่ะ อืม
หาประสบการณ์อยู่
อืม
กับคนที่แบบทำงานมาหลายปีแล้วจะย้ายงานจะขยับงานเนี่ยเด็กจบใหม่มีโอกาสได้มากกว่า
อือฮึ นะ
ส่วนกรณีของคนที่ทำงานที่เรามีความถนัดด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
คุณจะได้งานแบบผิดฝาผิดตัวคุณจะถูก
อืม
โยกถูกขยับหรือว่าได้งานใหม่ที่มันไม่ได้ตรงกับงานเดิมที่คุณเคยทำเท่าไหร่
อืม
มันจะเป็นมุมประมาณอย่างนั้นได้ลองของใหม่ๆลองสิ่งใหม่ๆกับที่เด่นที่สุดอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีมีนที่ว่างงานตอนนี้
ใช่แล้วก็ อือฮึ
การมองหาอะไรที่มันทำด้วยตัวเองโปรเจกต์โครงการตัวเองคิดใหม่ทำใหม่สร้างของตัวเองขึ้นมาสามารถที่จะปังได้ในระยะเวลา
อืม
2-3 เดือนนับจากนี้ได้เลย
อืมปังปัง
ลองพิจารณาดูนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ในเรื่องของการเงินบ้างนะครับการเงินของชาวราศีมีน
อือฮึ
เดือนนี้ <laughs> หนักไปทางรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชาวราศีมีนเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงเกือบสิ้นเดือนเนี่ย
อืม
รายจ่ายสูงมาก
อืม
ถ้าพูดภาษาบ้านๆเนี่ยจ่ายทั้งเดือนนะครับจ่ายทั้งเดือน
ค่ะ
แล้วมันมาช่วงปลายเดือนทีเดียวโอเคแหละถ้าพูดอย่างนี้ก็แบบก็ใช่สิทำงานสิ้นเดือนเงินเดือนก็ต้องได้อันนั้นกรณีของคนที่ทำงานประจำคุณก็ต้องได้อยู่แล้วแต่คนที่เป็นฟรีแลนซ์คนที่เป็นอิสระเป็น
ใช่ อือฮึ
organize นะครับหรือพ่อค้าแม่ขายเราจะบอกว่าช่วงปลายเดือนน่ะคุณจะขายดิบขายดีเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนที่ทำงานค้าขายโดยเฉพาะถ้าขายอะไรที่เกี่ยวกับพวก
อืม อือฮึ อือฮึ
การเกษตรเครื่องจักรเคมีทั้งหลายเนี่ยบอกได้เลยสิ้นเดือนเนี่ยยอดปังมาก
อืม อือฮึ อืม
นะครับงานหนึ่งที่ชาวราศีมีนทำแล้วปังมากอะไรไหม
อืม
งานที่เกี่ยวกับประกัน
อา
งานที่เกี่ยวกับ นายหน้าคนกลาง
อือฮึ อืม
บอกได้เลยว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยโดดเด่นมาก
อืม
ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับโดดเด่นมากช่วงปลายเดือนแต่ถ้าทำด้วยตัวคนเดียวก็ไม่ได้มีปัญหาเรา control เองได้รายรับรายจ่ายเราจัดการเองได้ไม่ได้มีปัญหาแต่จะบอกว่า
อืม อืม อือฮึ
ทั้งเดือนเนี่ยยังไงรายรับมันก็ได้
อา
รายรับมันก็ได้แต่ว่ามันได้ไม่ได้แบบโอ้ยไม่ใช่ว่าขายทั้งเดือนไม่ได้ตังค์เลยไปได้อาทิตย์สุดท้ายทีเดียวมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อืม
มันก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำมันได้หมุนได้หมุนเวียนจะบอกว่าไอ้ที่เป็นก้อนจริงๆมันคือปลายเดือน
ค่ะ อืม
ส่วนรายจ่ายที่ต้องระมัดระวังที่สุดเลยก็คือช่วงกลางเดือนรายจ่ายเกี่ยวกับหน้าตา
อือฮึ
อัพตัวเอง
อืม
ชื่อเสียงถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยซื้อโฆษณา
อืม อือฮึ
อาจจะซื้อโฆษณาในแง่ของลงทุนกับรูปร่างหน้าตาตัวเองหรือโฆษณาในสื่อโซเชียลอะไรก็ว่าไปช่วงกลางเดือนเนี่ยจ่ายเยอะแต่มันจำเป็นต้องจ่ายไหมจำเป็นไม่ว่าจะเป็นการอัพสวยอัพหล่อหรือว่าซื้อโฆษณาเนี่ยถ้าคุณทำตอนต้นเดือนเสียเงินเปล่า
อืม ค่ะรายจ่ายหลักๆของราศีมีนนะคะก็อย่างที่บอกมี2ส่วนนะคะก็คือ1ส่วนตัวกับ2นะคะจ่ายให้คู่ของคุณด้วยนะแล้วก็อยู่ในมุมของโหมดการเดินทางนะคะระหว่างคู่กับการเดินทาง2อันเนี้ยเป็นรายจ่ายที่เยอะเพราะว่าพอดีเงินเรายังไม่มาแต่เราต้องจ่ายทั้งเดือนมันจะเกิดกรณีนี้ขึ้นค่ะ
อืม อืม กรณีจ่ายกับคู่เนี่ย
อืม
ต้องดูเหตุดูผลให้ดีนะ
ใช่ค่ะ
มันกลายเป็นว่าชาวราศีมีนมีความรู้สึกว่าอยากจะตามใจคู่อ่ะ
อืม
อยากจะตามใจอยากจะจ่ายอยากจะเปย์เนี่ย
อืม
ถ้ามันสุดกำลังเราจริงๆเราจะสะดุดตั้งแต่กลางเดือนให้ยาวเลยนะ
ใช่ ใช่เบรกไว้ก่อนนะคะอะ
ครับ
ต่อไปนะคะ มาดูเรื่องความรักแล้วคู่ขึ้นมาเลย
ครับ
เมื่อกี้อย่างที่บอก อันดับแรกนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้ใจใหญ่นะ ใจสปอร์ตนะ สำหรับใครที่ไปปิ๊งปังใครนะคะ ช่วงเดือนนี้มีโอกาสเจอคู่ มีโอกาสเจอคนมีออร่า คนสวยคนหล่อนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ เป็นเพื่อนกันมาก่อน เจอกันระหว่างทางนะ ปิ๊งคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ได้หมดนะคะ เจอกันต่างแดนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่คุณจะเจอคู่สำหรับคนโสด แต่อย่างที่บอกนะ พอเจอแล้วจะเกิดการเปย์ อันนี้ต้องคิดให้ดีนะคะ
อืม
เพราะว่าออร่าเห็นมาแต่ไกลเลย คุณจะปิ๊งแบบโหยสวยจังเลยอ่ะ ดูดีจังเลย อะไรประมาณนี้ เพราะงั้นอันนี้ต้อง save เรื่องเงินดูด้วยนะคะ แต่ว่าคุณมีโอกาสจะเจอคู่แน่นอนจากรูปแบบที่อาจารย์บอกไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบถูกใจสานสัมพันธ์ได้นะคะ กรณีของคนมีครอบครัวนะคะ คนมีครอบครัวนี่หมดสิทธิ์มองแล้วนะ <laughs> คุณจะมองคนที่เข้ามาหาหรือคนตรงหน้าคุณได้อย่างเดียวก็คือคู่ค้า
อืม
partner หุ้นส่วนนะคะ เขามีออร่า เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสามารถต่อยอดในธุรกิจของคุณได้ สามารถริเริ่มในธุรกิจของคุณได้ สามารถทำอะไรพวกนี้ได้นะคะ แต่ว่าคิดเกินเลยกว่านั้นไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณคิดเกินเลย คุณมีปัญหาในเรื่องความสำเร็จแน่นอน บอกเลยในอนาคตต้องโดนเช็คบิน แล้วก็ไม่นานด้วยนะ เพราะว่าในช่วงจังหวะเดือนนี้จริงๆแล้วอ่ะ ความรู้สึกหรือคนเก่าๆหรืออะไรของคุณที่แบบเป็นมือที่2ที่3หรือคนที่คุณเคยคบมาเนี่ย มันจะผ่านเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ อันนี้ต้องระมัดระวังคนเก่าคนเดิมให้ดี
อืม
เพราะว่ามันจะมีการหวนคืน อาจจะมา เอ้ย เป็นเคยมีแฟนกันมาก่อน เคยเป็นอะไรกันมาก่อน แล้วมาเป็นลูกค้ามา อะไรอย่างเงี้ย อันนี้กรณีนี้นะคะ กรุณารักษาภาพลักษณ์ แล้วก็ให้รู้ว่าความมีลิมิตอะไรยังไงแค่ไหน เพื่อไม่ให้คู่ของคุณเนี่ยเขารู้นะคะ เพราะช่วงนี้คู่ของคุณก็ไม่ธรรมดานะ มันจะมีแบบ โอ้ย เซนนี่มันทำไมอย่างนี้นะคะ เขาจะมีมุมของการอย่างรู้หรือแบบเซนส์มันขึ้นมาเลยไวมาก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงจังหวะนี้สำหรับคนมีครอบครัวค่ะ
ชาวราศีมีนเนี่ยช่วงเนี้ยมันมีความอยากไปซะทุกเรื่อง
<chuckles>
มีความพร้อมในทุกๆเรื่องกรณีของถ่านไฟเก่าย้อนกลับมารอดยากพูดได้เลยว่ารอดยากไม่ว่าจะคุณจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่นะ
อืม อือฮึ
มันจะอดใจไม่ไหวเดือนนี้โดยเฉพาะเดือนตุลาทั้งเดือนเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยพูดภาษาบ้านๆเนี่ยพร้อมเสียตัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกับคู่ตัวเองหรือว่ากับคนอื่น
อืม <chuckles> อืม
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเพศตรงข้าม
อือฮึ
คู่ connection เพื่อนร่วมงาน
อืม
มันไม่ใช่ว่าเรา แสดงออกอะไรออกไปแล้วมันไม่มีอะไรอีกฝ่ายหนึ่งพร้อมเล่นด้วยเสมอ
อืม อืม
มันมีความเสี่ยงมากชาวราศีมีนที่มีคู่แล้วมีความเสี่ยงที่จะ1ถ่านไฟเก่า2เพื่อนร่วมงาน
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญมันเกิดกับตัวเราเอง
อืม
แต่โอกาสที่มันจะเกิดได้มากน้อยแค่ไหนมันก็ไม่ได้ถึงกับมากหรอกแต่ว่าตัวเราเองอ่ะบางทีมันเผลอไปแวบเดียวนี่มันหลุดเลย
อืม อืม
ชาวราศีมีนที่มีครอบครัวเนี่ย
อืม
อยู่บ้านนะสะกิดคู่นิ่งกิ๊บวันรุ่งขึ้นไปทำงานเนี่ยเพื่อนร่วมงานสัก
<laughs> <chuckles>
และเห็นเพื่อนร่วมงานแล้วสักตาหวานตาเยิ้มแล้วเนี่ยต้องระวังตัวเองนะครับคุณจะมีความรู้สึกในเชิง18บวกเนี่ยมากกว่าปกติ
แพรวพราว <chuckles> อืม
นะครับมันมาก
นะคะ
จริงๆเพราะฉะนั้นการยับยั้งตัวเองอะสูงจริงไม่จริงก็ลองคอมเมนต์มาถามอาจารย์ศรีได้เอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์มาตอบอาจารย์ศรีได้นะฮะ
อะใครเป็นยังไงคอมเมนต์มา <laughs> คอมเมนต์ตอบอาจารย์ศรีถามอาจารย์หมื่นอาจารย์ศรีแนะนำ
นะครับลองดูนะครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับคราวนี้มาต่อกันด้วยเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพอย่างแรกเลยพื้นที่แรกเลยของชาวราศีมีนก็คือหัวระบบสมองระบบความคิด
ค่ะ อา อืม
บอกได้เลยเดือนนี้มันใช้สมองเยอะอ่องๆเหมือนกันนะครับคราวนี้ระบบเส้นเลือดน่าห่วงที่สุดถ้ามีอาการเตือนปุ๊บนี่ต้องรีบดูแลตัวเองนะครับ
อืมค่ะ อืม อืม อาโอเค
พื้นที่ที่2ก็คือช่องท้อง
ค่ะ
ท้องเจ็บจุกแน่นคนที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะเดิมเดือนนี้
อืม อืม
มีโอกาสกำเริบเกือบทั้งเดือนแล้วเป็นที่เป็นหนักเป็นถึงขั้นนอนตัวงอหามส่งโรงพยาบาล
อา อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยารักษาโรคกระเพาะ
อืม
ยาธาตุต่างๆเนี่ยเตรียมติดตัวไว้
อืม
นะครับที่เป็นซองๆพกติดตัวไว้เลยเป็นเมื่อไหร่ก็
อืม
ทานได้ทันทีนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสกำเริบได้ทั้งเดือนอยากจะแนะนำน้ำหอมให้กับชาวราศีมีนนะครับ
ค่ะ
กลิ่นแรกเลยนะครับตามแคปชั่นของเราคือลาจากสิ่งเดิมๆ
ค่ะ
ตัวเรานะมีพลัง แต่ว่าเราต้องซอฟตัวเอง <laughs> ต้องยับยั้งตัวเอง
อืมอืมๆหรือเข้มแข็งให้เราลาจากสิ่งที่มันไม่ดีหรือความอ่อนไหวหรืออะไรที่มันแบบความรักโลภโกรธหลงที่มันไม่ถูกทำนองคลองธรรม
นะครับ โห ตอนนี้เราแรงแต่สิ่งที่เราต้องซอฟก็คือน้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคานะครับน้ำหอมกลิ่นอาโปธาตุหรือว่าน้ำหอมกลิ่นธาตุน้ำนะครับ
อือฮึ ค่ะ อืม
เอาไว้ซอฟตัวเองใช้กับตัวเองโดยเฉพาะ
อือฮึ
ทุกๆสถานการณ์ทุกๆสถานที่ทุกๆตัวบุคคลที่เราจะต้องไปเจอไปคุยไปเจรจาให้ใช้น้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคาหรือว่ากลิ่นธาตุน้ำเนี่ยก่อนนะครับก่อนเข้าเจรจาใช้ให้เป็นประจำ
ค่ะ อืม
ส่วนกรณีจะ สื่อสารกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อือฮึ
น้ำหอมกลิ่นมหาหงส์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ
ค่ะ
มนุษย์รักษาเทวดาเอ็นดูนะครับใช้กับเทวดาใช้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเอ็นดูท่านจะให้พรเรานะสำลิดโดยเร็ว
อืม อา โอเค
นะครับ ยกเว้นขอพรเรื่องความรักขอพรอย่างอื่นเร็วแน่นอน
<chuckles>
นะฮะ
ความรักไม่มา ไม่ต้องขอก็มาน่ะ จะบอกอย่างงี้นะ
ถูกต้อง
ไม่ต้องขอก็มา เพราะงั้นความรักช่วงนี้อย่าฟุ่มเฟือยนะคะ
อย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะครับ
เออ
ขออวยพรให้กับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับลาจากสิ่งเดิมๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งเดิมหรือว่าสิ่งใหม่หรือโอกาสใดๆที่เข้ามาขอให้ชาวราศีมีนหยิบได้ฉวยได้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกๆโอกาสทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาครับ
ค่ะ ค่ะ ชาวราศีมีนช่วงเดือนนี้นะ เรื่องงานนะคะ รวมทั้งมีเสน่ห์แพรวๆนะคะ ขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องเหล่านี้ค่ะ
ท่านที่ชมคลิปของเราแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้มีเสน่ห์แพรวๆคุณพระรักษาเทวดาเอ็นดูนะฮะฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ